ผมว่าผมต้องจัดการอะไรสักอย่าง อืมตัวนี้ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย โอ้โน
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหว้านี่คือลาบูบูที่แบบที่กำเนิดไปเลย เฮ้ยคนที่ดูคลิปอยู่ตอนเนี้ยถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปเนี้ยผมจะไปไล่คุณ แล้วรับชมคลิปให้ชาหนุย Evade Evade หรือเปล่าเฮ้ยไม่เอาอะไรตรงนี้เนี่ยเราเข้าเกมกันเถอะโอ้ hello guys เราอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่หนึ่งที่มันช่างไม่มีอะไรน่ากินเลย ไม่มีของขายด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันใน Evade ที่เอ่อฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นใน E โอเคเรา เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยผมรู้สึกว่าผีที่เราหนีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยใน Evade อะรู้สึกมันไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่อะอย่างนั้นผมก็เลยทำการเอาตัวกวนมาเป็นซ้ำแม่งเลยสิให้มันน่ากลัวไงล่ะ ไปรับชมกัน เพราะว่าผีเกมเนี่ยมันยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะ ผมว่าผมต้องจัดการอะไรสักอย่างต้องดัดแปลงอะไรสักเล็กน้อย อืม ไอตัวนี้นี่แหละที่เหมาะกับการเป็นผีตัวใหม่เลยแหละ Let's go แกโดนแน่ๆผมว่าผมยังมีตัวไม่พอ เพราะว่าผมยังมีอีกตัวหนึ่งไงล่ะ ฮอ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  กดเลย แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวลาบูบู
ลอบูบู
อีนี่รออะไร
ลอบู
คลิกเลย <laughs> แล้วสามหนึ่งในอันดับนี้ที่คุณต้องเจอมันช่างน่ากลัวในแมปนี้เราตอนนี้เราอยู่ในไหนเนี่ย เหมือนเราอยู่ในภาพยนตร์เลยโอเค ออกมาก่อน นี่ออกมาแล้วมาดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไง เพราะว่า ครั้งนี้ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
Baba Booey.
ทุกคนครับผมมันมีไอตัว <laughs> ตัวน่ารักแล้วกัน เฮ้ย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 วิ่งเร็วเฮ้ยมันมีตัวน่ารักมันไล่ผมอยู่โอ้โหลีจี้เกือบโดนละเกือบโดนละ ตอนนี้เรามีของอะไรบ้างอ่ะอ๋อเรามีโคคาโกล่า
โคคาโคลา
อืม ไปเร็ววิ่งเร็วโอ้โหดีดมาก ใครๆก็รักตัวน่ารักนะนะ <laughs> เออ นายโดนไล่ให้พร้อมเลย
แกตัวเอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โอ้โหสามตัวเลยสามสี่ตัวเลยน่ะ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  จู้อะจู้หมุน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 เฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุน จู๊แบบตึงๆ Let's go oh no oh no มีตัวจะไล่ผม มีตัวจะไล่ผมแล้วก็ตัวนี้ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย oh no
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
จุกนี่จุกแบบสตึง มาแล้วครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยรวยช่วยรวย oh no ฮึบ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงนายมาทำไมนายต้องทำอย่างนี้ด้วย <laughs> โอ้โหโอ้โห โอเคเพื่อนเพื่อนรีบช่วยโอเคไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยมาเจอมันจากเอเลย โอ้โอ้โอ้เราไม่จากเอได้แล้วเออ อุ้ยอุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย โอ้ไม่เหลือแล้ว เอ้ยนายนายเราอยู่นี่เออ เออปล่อยคนนั้นไป ชายผู้นั้นดูน่าเศร้ามากเลยอะ โอ้ โอ้โหมาเจออีก ดวงนายนี่มันดีจริงๆ โอ้โหโอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วยังไง ช่วยได้หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้ยังหนีไม่พ้นนะยังหนีไม่พ้นนะเออเอ้ยเอ้ยช่วยได้อยู่มั้งเฮ้ยเหมือนเวลาใกล้จะหมดละ Let's go ผมผ่านในด่านแรกแล้วอืม เอาจริงๆอ่ะ ด่านแรกก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นน่ะก็ไม่ได้เล่น Evade มาโคตรนานเลยแหละ ก็ลืมไปหมดแล้วว่าเออจะจะวิ่งยังไงให้มันเร็วจุกยังไงให้มันดี <laughs> เดี๋ยวคุณต้องเจอเขาคนนี้มีนามว่ากบหมูฮา มาแล้ว แล้วเข้ามาแล้ว รู้สึกว่าห้องนี้มันจะแคบมากเลยอะไม่เหมาะกับการจุกเลยอะอ๋อนี่ไงเราออกไม่ได้นี่ไงเราอยู่ในเมืองอะไรสักอย่าง ตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าจุดเกิดของไอ้พวกแก๊งตัวกวนนะอยู่ไหนเออเออซุ้มซุ้ม ซุ้มท่อซุ้มท่อที่เอาไว้มุดนั่นไงนั่นไงมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยตกใจหมดเลยมาพร้อมกันสองคนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห หมูฮ่าฮ่าอุ้ย เอ้ยหมูฮ่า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 ไม่หมูฮ่าแล้วอุ้ยฮึบปึ๊บ อุ้ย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 น่ากลัวมากน่ากลัวมากอึบไปแล้วโอ้โหโดนดักสองทางเลยไปแล้วจุกสเต็ปจุกไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเพื่อนนายทำอะไรอยู่ เฮ้ย หมุนตัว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 ไปแล้วไปแล้วอึ๊บวี ไม่วีแล้วว้า กูจอบจริงๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจจะโดนทำไมมาช่วยเราก่อนเออเออไปไม่ไม่ต้องไปหามันไม่ต้องไปหามัน โอ้โน เฮ้ยช่วยช่วยช่วย ไม่ไม่นะ โอ้ยไม่น่าช่วยมือเลยเฮ้ยเพื่อนอย่าทิ้งเรา no ปล่อยเราไป เพื่อนเพื่อน เอ้ยจะหนีไปไหน <coughs> โอ้โอ้หวัดดีนายเออเออใช่ไม่ต้องช่วยคนนั้นแล้ว <laughs> โอ้ no โอ้ no โอ้ no โอ้ยมันมาดักอะไรตั้งหลายทางเลยเนี่ยดักหลายทางชิบเป่งเลย ช่างน่ากลัวซะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะเด้งดึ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 งเดยเฮ้ยมามาที่ไหนเนี่ยเออเข้าไปข้างในดีกว่าเราว่าเราแอบอยู่ข้างในตรงนี้อ่ะมันจะดีกว่านะ ชิวละชิวละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีบันไดด้วย ไม่รู้ว่า Evade มีบันไดให้ปีนด้วย เฮ้ยทุกคนแม่งโอ้ย <laughs> น่ากลัวมาก จังหวะนี้เราต้องไป เราต้องเป็นฮีโร่เราต้องเป็นแบบซูเปอร์แมนอะ In the sky Holy shit อะไรเนี่ย สรุปคือผมเดินไปหามันหรือมันเดินมาหาผมหรือผมเดินไปหามันแล้วผมก็โดนมันตุ๋ยก็เลยมูฮ่าฮ่าก็เลยเดินไปหามันหรือมันเดินไปหาผมผมเดินไปหามันหรือไม่ไงก็ไม่รู้ เล่นอะไรเนี่ย ผมบ่ยอมผมบ่ยอม โอ้ เจ้าลาบูบูไม่ใช่ <laughs> มูฮ่าฮ่า โอ้โหมาตั้งแต่ไกลเลย ไม่นะ โอ้ไม่ Robux ที่ฉันซื้อมามันจะหายไปเปล่าๆอย่างนี้ไม่ได้ไม่ คุณติดอันดับที่แปดอยู่ไม่นานเลยอะ เต้นสนุกไหมเพื่อนคือผมนั่งดูมันเต้นมานานแล้วเออ ซึ่งมันก็ <laughs> เลิกเต้นแล้วแล้วมันก็วิ่ง ซึ่งมันวิ่งไปอ่าไหนก็ไม่รู้ คงเป็นอย่างนั้น ในเมืองอันล้างโอู้
ลาบ ลาบูลาบูลาบ
โอลีชีตอะไรวะน่า
ู
น้ำมัน
ลาบูบู
ราบูบูขี่รถแท็กเตอร์ รถแท็กเตอร์ ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนี่ นี่คือลาบูบูที่แบบถึงกับเนิร์ดไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ตกใจหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย ช่วยเราด้วย ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ลากไปไม่ใช่ลากไปหามัน ลงจอดกันลงจอดกันจัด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 ตรงนี้แหละ โอ้โอ้โอ้โน เราต้องเอ่อนี่ไงน้ำ ปูนปูนปูนแล้วปูน เอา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 ผมโดนแย่งโอ้โน เออผิวปากด้วย Let's go oh no no let's go โอ้ประตูนี้เปิดไม่ได้ oh no โอ้ปิดประตู oh no
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้โอ้ลิเชโอ้ลิเช มันติดอะไรเนี่ย คนที่ไม่เคยเล่น Evade กับคนที่คนเล่น Evade มันช่างเครียดซะจริงๆอ่ะ บอกเลยว่าคนที่เออเล่น Evade เป็นดูคลิปนี้อย่าเพิ่งท้อใจกับผมนะ เพราะผมไม่เป็น เราอยู่นี่ เอ้ยเพื่อนไหนไหนแม่งโอ้โห ตึงจัดเฮ้ยไอ้บีบอย โอ้ยนั่นไงลาบูบูมันอยู่ตรงนั้น มันไกลแสนไกลแล้วมันกำลังมาหาผมหรือเปล่าเอ้ยไม่ไม่ไม่อึบไปแล้ว โอ้ยอะไรวะน่ะ Evade Evade นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งเดี๋ยวเล็งถังขยะนี่นี่กระโดดสูงโอ้โห ทำไปทำไม เย่ เราอยู่ในซุ้มเอ่อเก็บของโกดัง และครั้งนี้เราจะลองเล่นแบบ basic basic บ้างไม่ต้องมีตัวน่ารักตัวกวนแล้วเอาจริงๆอ่ะ มันไม่ตึงเท่าไหร่ บอกแล้วว่าผีเกมนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับตัวผมแล้ว คือไม่ได้เล่นมานานจริงๆนะ Evade เนี่ยผมบอกเลยแบบแต่ละ map พวกนี้แล้วก็ปึ๊บนี่กระโดดสูงเนี่ยเห็นบางคนทำแล้วแบบกระโดดไปฟากฟ้าเมื่อโอ้มันจับอะไรไงเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ มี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 อ่ะ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ซึ่งด้านหลังผมนั้นเอ่อตัวอะไรอะไรวะน่ะเอ้ย โอ้ thank you guys โอเคเราได้เวลาโอ้โหเสียง เสียงมันช่างเต็มใจซะจริงๆเลย ผมได้เวลาที่จะต้องไปไปแล้ว In the sky มาแล้วบีบอยเราจะมาช่วยนายแล้วบีบอย โอเค บีบอย โอเคบีบอย <laughs> ไม่เต้นต่อแล้วเหรอ เฮ้ยนายปิดอัดหน้าเราอ่ะแย่มาก เป็นไรเนี่ย <laughs> คุณรอมาแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> แล้วก่อนแล้วก่อน
It was for the greater good, ma'am.
ไม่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 ขึ้นเลย ลาก่อนบีบอย บีบอย
For the greater good.
เฮ้ยบีบอย ไม่เต้นต่อแล้วเหรอ ดึง ผมจะหลุดกับไอ้บีบอยเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยคุณช่วยฉันด้วย
Greater good, ma'am.
โอ้ no
It was for the greater good, ma'am.
โอ้โอ้ no โอ้ no มันโดนขังเวลาช่างอำนวยความสะดวกโอ้เราผ่าน เราอยู่อันดับที่ ห้าโห เรานี่มันตึงจริงๆเลยนะมันตึงเหนียวเอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะค่ะสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคอนเทนต์เอ่อตัวแก๊งตัวกวนนะฮะที่โดนไล่ในครั้งนี้ และสำหรับวันนี้นะฮะใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ นะผมเออและคุณชอบคลิปแนวนี้นะฮะถ้าอยากให้สัตว์ตัวอะไรมาไล่ล่าเราอีกก็ขอกันมาได้เยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้จะปิดก่อนละ See you again นะผมบายกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใช้ฟู